สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาพระรวิโรธพระรวิโรธฝันตองวด ฝันเห็นลุงฝันว่าได้กลับไปบ้านเก่าบ้านเกิด ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่บ้านเลขที่ลุงไว้ ซื้อไว้แล้วผัดฝัน คืนแรกฝันว่าไดิคนมาวัดหลายหลาย คนมาวัดหลาย เอาถั่วฟักหยอกถั่วฟักยาวมาให้หลาย นายพรานก็ยิงเนื้อมากองไว้ให้เป็นโตสี่ถึงห้าโต คืนที่สองก็ฝันดี ฝันเห็นคนตาย แล้วก็มีคนปาดคอ ปาดข้อหลวงปู่ตาย ศพตายอยู่วัด ศพตายอยู่วัด เลขนี่ต้องเข้าแท้แน่นอนบ่ไปไสค่ะท่านผู้ชม เลขเข้าแท้แน่นอนบ่ไปไส ก็ไปรับชมรับฟังกับ พระรวิโรจน์พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับพระรวิโรจน์พร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับพระ
อ่า
กราบ
อาจารย์ครับ
เจริญพร
นมัสการค่ะ
นมัสการครับสาธุสาธุสาธุเนาะครับเนาะ โอ้ยผมยินข่าวว่า พระอาจารย์ฝันดีบ่ครับ
แม่นฝันต่องวดบ่เคยฝันมาดนแล้ว
บ่เคยฝัน
หลายเดือนแล้ว
ครับ
สาม สี่ ห้าเดือนนี่มันบ่ค่อยให้
ครับ
ให้อยู่แต่ว่าส่วนมากมันสิออกตามหลัง
ครับ
อืม คือหมวดที่ผ่านมานี่ ให้เขาไปตั้งแต่ ไอ้หมวด ออกห้าศูนย์ ห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้า
ครับ
แต่ว่ามันมาออกสองงวดติดต่อกันเลย
ครับ
โยมอยู่สุโขทัยนี่ก็โทรมาว่าอาจารย์ได้ตัวดีตัวใดอีกมื้อนี้โอ้บ่ได้ดอกซื้อเบิ่งตัวเก่าแหละมันบ่ฝันอีหยังเลย
ครับ
เขาก็ซื้อตัวเก่ามันก็ถูกอีก หนึ่งห้าเลย
ครับโอ้ครับผมครับผม
ก็เลยว่าเอ๊ะแปลกแฮะ บ่เคยได้ให้ปานนี้ถูกจังซี่ปานนี้ก็เลยโม มาฝันบัดนี้ฝันบ่เลยออกบ่ฝันต่องวด
ครับ
ออกจากบ้านมาสามสิบปีลุงอายุเก้าสิบกว่ายังบ่ทันได้ตายดอก
ครับ
บ่ค่อยได้ไปบ้านเพิ่นจักเทื่อสิบปีไปเทื่อนึงบางที อ่าไปบ้าน
ครับ ครับ
อันนี้ก็เลยต่องวดจังได๋คือฝัน ฝันว่าไปบ้านลุงนะ
ฝันว่าไปบ้านลุง
นั่นแหละไปบ้านลุงขึ้นไปบ้านเพิ่นไปอาบน้ำอาบหยังอยู่บนบ้านบ้านสมัยก่อนเฮาก็ต้อง มันบ่คือสมัยนี้ถ้าเฮาสมัยก่อนเฮาก็ต้องฝันเห็นบ้านสมัยก่อนแม่นบ่
ครับ
อืม พอฝันเห็นเห็นลุงเขามากองของไว้พวกกล้วยพวกหยังก็ว่าสิกองเอาไว้ขายเพิ่นว่าอยู่บนบ้านเพิ่น
ครับ
มันบ่ค่อยได้เคยฝันจักเทื่อ
ครับ
วันนี้มาเพิ่งมาฝันนี่แหละ พอฝันแล้วอาตมาก็เอ๊ะแปลกๆอาตมาก็เลยขับรถไปเบิ่ง
ครับ
ไปเบิ่งลุงอะนะไปเบิ่งเลขที่บ้านเพิ่น
ครับ
เออ เพิ่นถ้าเขาให้เขาให้จังซี่แหละ
ครับ
อืมอาตมาไปเบิ่งเลขที่บ้านลุงอยู่บ้านบ้านขนุนนั่นน่ะ
ครับ
พอไปเบิ่งก็เลขที่มันน่ะ หกห้าตัวเดียว
หกห้า
อืมหกห้าตัวเดียว
ครับ
<coughs> อาตมา
ห้า
อืม ลงจากนั้นมาอาตมาก็มา ผู้สีผู้สิงห์นี่กำลังมีคนมาขายลอตเตอรี่เจ้าเดียว
ครับ
เมื่อนั้นขับรถว่าสิไปซื้อเลยไปผุดขับมาอีกเลยมานี่อีกแนมบ่เห็น
ครับ
วันนี้คือสิได้แม่นแต่ว่ามันเลยประมาณว่าสิซื้อนี่ขับมาเลยพอกลับรอบสามยังจะได้ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ซื้อลอตเตอรี่เบิ่งอะนะ
ครับ
มีเท่าใดโยมเอามาให้หมดเลยเออพอซื้อลอตเตอรี่มาคืนนั้นฝันแปลกๆอะไรไงบ่เคยฝันจังซี่
ครับ ครับ ฝัน ฝันจั่งใดฝัน ฝันจั่งซี้นี่บ่
ฝันวัดเอ่ออยู่วัด
ครับ
มีงานศพ
ครับ
มาตั้งศพเอาไว้
ครับ
อืมแต่มาบ่เคยขึ้นสวดก็ขึ้นสวดหมด
ครับ
อืมบัดนี้ก็พระก็หลายโยมก็หลายเจ้าคณะอำเภออยู่เข้าโต๊ะก็มา
ครับ
มาอยู่หมดคืนอยู่นี่มื้อนั้น
ครับ โอ้
เออในนิมิตนะ
ครับ
อืมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบัดนี้ฝันว่าเขาเอาของมาถวายหลายมื้อนั้น
ครับ
พระเณรนี่หลายเท่านั้นเอาถั่วมาถวายนี่มัดซ้ำพี
ถั่ว
อืมถั่วยาวพวกทับยาวเฮา
ถั่วฝักยาว
เออเนี่ยถั่วผักยาวน่ะ
ครับผม
อืมตอนนั้นโอ้สิมีหยังกินบ่นี่เห็นพรานนายพรานน่ะ
ครับ
มันยิงเนื้อมาได้สี่ห้าโตมากองไว้
ครับ
แต่มาก็เลยว่าเอ๊ะฝันแปลกๆมื้อนั้นมันมาบ่เคยฝันจังซี่มาโดนแล้ว
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาเออบัดนี้ฝันจังซี่แต่มาคิดว่าเอ๊ะเลขมันสิถึกแล้วบ่มาซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง
ครับ
อืมพอเอาเนื้อประกอบบ่มีหยังกินแต่แนมไปเห็นเนื้อเป็นโตเป็นโตเลย
ครับ
หมูก็เป็นโตสัตว์อิหยังหลายๆก็พวกพรานมันยิงมา
ครับ ครับ
มากองไว้นั่นเด้ของกินมาไว้จังซี่
ครับ
อือพออาตมาฉันเจเนาะ
ครับโอ้สันเจ
อาตมาบ่ได้ฉันเนื้อคือเขายี่สิบปีแล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
อ๋อ
วันนี้ก็เลยฝันคิดว่าฝันดีเลยเนี่ยฝันดีแฮง
ครับ
เออพอคืนที่สองฝันว่าคนตายอีก
ครับ
ฝันว่าคนตายอีก
ครับ
เลยมันคงสิอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ฝันว่าไปโยมหลายคนอยู่มาก็เอานี่คอเขาเออปาดคอตายอีกเออ
ปาดคอ อืม
จังได๋คือฝันจังซี่เนาะ <coughs> มีแต่ตายกับตายมันคือหมวดที่อาตมาให้ไปศูนย์ห้าหนึ่งห้าน่ะ
ครับ
เจาะล่างเลยที่มันออกมาหมวดก่อน
ครับ โอ้ เห็นมันออก
แต่มาฝันฝันว่าถ้าบ่เปลี่ยนเลขนี่คนคือสิถึงไปแปดแสน
ครับ
พอมาฝันว่าแม่ตายโดนแล้วนะฝันว่าขับรถคนศพแม่
อืม
ครับ
วันนี้ก็เลยว่าโอ้มันใส่สิออกทะเบียนรถเลยเลยเลยเปลี่ยนเลขใหม่
ครับ
วันนั้นก็เลยผิดวันนี้ฝันมันคือฝันตัวนี้นี่ฝันว่าศพไปตั้งอยู่ในวัดนี่ที่หกหานี่นะ
ครับ
มาคิดว่าเลขนี้เลขอยู่แล้วล่ะเลข
หกห้านี่
ทึกแล้ว
อ๋อ
หกห้านี่เน้นล่างหรือเน้นบนครับพระอาจารย์
แต่มาเน้นบนอ้อเน้นล่างเน้นล่าง
เน้น เน้นล่างเนาะ
เห็นลาง
เน้นล่างโดยเฉพาะเลย
ครับ
หกห้า
นั่นแหละ
หกห้า
พอปูส่วนมากเขาสิให้หกหา
ครับ
อืม
อืม
อ้องเขาสิให้เลขล่างส่วนมาก
โอ้ใส่เลขล่าง อันบัด
ถ้า ล่างสิบเทื่อจังซี่นี่สี่ห้าเทื่อนี่บนสี่เทื่อหนึ่ง
ครับ
อ่า
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
อันที่ฝันว่าถูกปาดคอนี่มี ไผมาปาดคอปู่บ่คือ
อาตมาเนี่ย
ปู่นี่บ่ถึกปาดปาดพระอาจารย์นี่เนาะ
อาตมาแหละเออ นั่นแหละ
โอ้
พอเอามีดมาใส่นี่ก็ดึงอยู่กัด
โอ้
ตายอีก
ตาย
อืมบ่เหลือแล้ว
<chuckles> ครับ
ก็โอ้อยู่แล้วล่ะเลยฟันฟันสองหัวตอนเลยนะ
ครับครับ
วันที่
อืม
เออสิบเจ็ดเออสิบหก สิบเจ็ดก็ฟันอีก
ครับ
นั่นแหละฟันต่อสองมือเมื่อเมื่อคืนนี้บ่ฟันอีหยัง
ครับ
หลังจากเอาลอตเตอรี่มาเนาะค่ะเนาะฝันดี
ฝันว่าเอาลอตเตอรี่มาเลย
เอาลอตเตอรี่มาเสี่ยงก็ฝันดีเนาะ
อืม
นั่นแหละ
ฝันดีตลอด
โอ้ยครับครับ
ฟันดีตลอดเลยฟันตายฟันคนศพ ฟันศพตั้งตั้งอยู่ในวัดนี่คือเลขนี่มันอยู่เลยล่ะ
ครับครับครับ
ตามธรรมดา
ครับ
เลขบ่ไปใส่ดอกคุกหาแน่นอนเลย
ค่ะ
ครับหกห้า
แต่ว่าเจาะล่าง
ครับจอลาง
เจาะล่าง
เจาะล่าง
ครับอู้สาธุ
นั่นแหละ
ค่ะ
สาธุสาธุอุ้ย
อาตมาบ่เคยให้ไปได้สัมภาษณ์ด้วยเลยแหละบ่ค่อยได้บ่เขาบ่ให้ด้วย
ครับ
ค่ะ
วันนี้เขาฝันดีก็อยากให้
อืม
เอฟ ซี ของโยมได้
ครับ
ถ้ามีโชคมีวาสนาร่วมกันนะ
ครับส
ค่ะ
ก็อยากให้เขาถือพอได้มา
าธุสาธุสาธุ
สาธุ
เฮ็ดบุญนำกัน
ครับสา
สาธุ
ทีละเล็กทีละน้อยไปมื้อนี้ร้อยหนึ่งสองร้อยมันก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆ
ค่ะ
อันกำ
เอาสิโลภเลยมันบ่ได้คือสมัยก่อนเพราะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เลขสมัยนี้มันอันหลายโพด
ครับ
ค่ะ
อันทั้ง สี่สิบกว่าโต
ครับโอ้
มันยาก
ครับ
ค่ะ
เอาได้เลขถึงมากเลขอันนี้ก็
ครับ
ยากอีก
ค่ะ
อัน
อืม
พญานาคก็สร้างแล้วเนาะเนาะปู่เนาะ
พญานาคก็สร้างแล้ว
บัดนี้สิสร้างองค์ดำติบ่ครับ
อยากสร้างปู่องค์ดำคำแสนเนี่ย
โอ้องค์
อ๋
สิริจันทาเนี่ย
ดำคำแดง
อ
คือเป็นลูก
ครับ ครับ
เป็นลูกของปู่ศรีสัตตนคราช
โอ้ครับ
เป็นลูกชายเป็นนักรบที่เก่งที่สุด
ครับครับ โอ้ครับครับ
ในในพญานาคในประวัติเพิ่น
อืม ครับ
นะ
อืม
โอ้ย
ก็อยากสร้างเพิ่นให้มีบารมีใหญ่ๆเนี่ยบารมีหลายๆ
ครับ โอ้สา
ก็จะได้ดึงดึงคนขึ้นมาหลายๆนะ
อืม
ครับครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นวัดหยังครับปู่
วัดป่าพุทธอุทยานตำบลโคกตาล
ครับ ครับ
อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผมอยู่เทิง
โอ
เอ่อ
ภูเนาะปู่เนาะ
้
อยู่ทางผู้ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้สถานที่เงียบสงบดี
ครับ ครับ
หายากในเขตอำเภอภูสิงห์
ครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยวุ่นวายดอกอยู่นี้
ครับ
ไม่มีวุ่นวายอะไรดอกอยู่นี้สบาย
ครับ
ค่ะ
อ่า
โอ้ยสาธุสาธุ
นี่แหละ ฝากกับอ่า เอฟซี
บะ
ทุกคนเด้อของโยมเด้อ
ครับ บ่าวแอมลอทุ่งช่องบ่าวแอมลอทุ่งครับ
อ่า นั่นแหละ ช่องเช้า
ครับ
จำบ่ได้ช่องยังก็
บ่าวแอมลอทุ่งครับ
บ่าวเอ็มเลาะทุ่ง
ครับ
ค่ะ
เออ
ครับ
อันนี้ทองมีสามดาวค่ะ
เออนี่ นั่นแหละก็เลยขอฝาก นำเด้อฝาก
ครับ
เออนี่แหละ บอกบ่ถูก
ตัวตัวเลขนี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
อืมฝากตัวเลขตัวนี้
ให้มีโชคมีลาภ
เออมีโชคมีลาภจะได้มา
ครับ
อ่าสาธุสาธุเนาะ
สะสะสาธุ
ค่
อ่าสาธุ
สาธุสาธุ
ะขอบคุณ
สาธุ
สาธุ
ค่
อ่า
อัน
ะ
พระอาจารย์เพิ่นก็ทำงานมาเมื่อยๆครับมาเห็น
ทำงานตลอดเลยบ่ได้หยุดตั้งแต่
เออนี่ทำงานครับแต่ว่ามีเหงื่อเลย
ตื่นขึ้นมากันเด้ต้นใหม่เนี่ยกองไว้อันเนี้ยนี่มีตัดเองหมด
ครับ อันข้างหลังนี่เป็น <coughs> ท้าวหลวงปู่สวงเนาะ
เป็นหลวงปู่สวงเป็นห้อยเท้าหลวงปู่สวง
ครับผม
เอากระทายแล้วห้อยเท้าหลวงปู่สวงลงไปนำก็ได้อ่า
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับให้ให้
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
นั่นแหละนั่นแหละเบิ่งถ่ายไปเลย
ค่ะค่ะ
ห้อยเท้าหลวงปู่สวง
คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเราทงนะ
นี่ค่ะธรรมชมรอยเท้าหลวงปู่สวง เนาะค่ะท่านผู้ชม พระลาวิโรธก็ฝันดี ฝันว่าได้สิ่งได้ของ แล้วก็เห็นคนตายอยู่วัด เลขนี่ต้องเข้าแท้แน่นอนไปไสบ่รอด เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุด ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะก็ไปเบิ่งตัวเลขของพาราวิโรธพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะพาราวิโรธก็ให้เลขฝันตองวด ฝันว่าได้ไปบ้านลุงไปบ้านเก่า ไปเบิ่งบ้านเลขที่ก็หกสิบห้าหกสิบห้าซื้อลอตเตอรี่ไว้ฝันดี ฝันขึ้นแรกฝันว่าได้ถั่วฝักยาวหลายหลาย คนเอาเนื้อมากองไว้ให้ ฝันขึ้นที่สองฝันว่าเห็นคนตายได้ปาดคอตาย อยู่วัดศพตายอยู่วัด เลขต้องเข้าแท้แน่นอนบ่ไปไสไปบ่รอด ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวขศิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ